ยังไงก็สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็จะมาแรปกันเอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราก็มาอยู่กับ
อยู่ในแบบ
map เอ่อ nthejojogame เย่วันนี้เราก็จะมารีวิว
ที่ถ้า ที่
Tusk กับ Anubis ซึ่งเป็น Stand ที่เขาเพิ่งให้เอาเรามาเล่นแบบไม่ต้องใช้ game pass อะนะ
ไม่ถึงทักทักมีนานแล้ว
อืม
ดวงใครว่าเมื่อกี้
แรกคลิกคลิกปุกปุกปุกแล้วพอถึง combo หนึ่งมันก็จะปุ้งแบบนี้ ต่อมาก็คือ skill E skill E ก็คือโอราโอราปบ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 
ถ้าวีต้องใช้ท่าวีต้องใช้ท่าวี
ศูนย์จุดห้า damage แบบนี้ปุ๊บ
ต้องใช้ท่าวีสิไม่ใช่มึงช้าเลย
อ๋อวีมันเคาน์เตอร์ไงกดวีใหม่ดิวี
ต่อมาก็คือตัว R ก็คือโอ
วี
มารอก่อน
รา คือปุ้งแบบนี้ แล้วก็จะพุ่งไปไกลมาก
โอ้ได้
เป็น skill เป็น skill นี่แม่งเลย
เอากูรู้วีเลย
ปุ้งแบบนี้เลย กี่ damage วะนี่
วียังวีก่อนนะเฮ้ย
กี่ damage อะ
มามาวีวี
ดูไม่ออก
วีถ้าเราวีอ่ะถ้าเราเคาน์เตอร์ศัตรูได้
ยี่ห้ายี่ห้า
เราจะเพิ่มถ้าเราเคาน์เตอร์ศัตรูได้
อุ้ย โอ้ ถ้าชนตึกมันจะพุ่งไปด้วย
damage มันจะ
ลอง ชนตึก ชนตึก
เขาเขาชอบดาบนี้สุดแล้วประกายมันสวยอะ
ปุ้ง พุ่ง ไม่พุ่ง เมื่อกี้พุ่งเฉย ต่อมาคือ skill X
มามานี่ combo เองเองดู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 
skill X สามารถยิงได้สิบครั้ง
combo ดู combo เออ
เพราะว่านิ้วเรามีสิบนิ้ว
combo
ยิงแบบนี้ ปิ้ว ครั้งละกี่ damage นี่
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยว ไม่มี damage เหรอไม่ไม่สามสามจุดสองห้า
สองแล้วรู้แล้ว
damage ปุ้ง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 โอ้กดกดค้างได้
เฮ้ยมันเหมือนอะตอมิก
กดค้างมันจะรัวขึ้น
อะตอมิก
ต่อมาก็คือ skill C ก็คือมุดท่อหรือคือ importer ไม่ใช่ ก็คือ wormhole แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็มุด
ไอ้
แล้วก็โผล่ออกมา แบบนี้โผล่เออ
ไปแล้วอาเทงเทงช่อง
เอา อ๋อ แล้วก็มีต่อยอีกนิดนึง
นี่มันต้องอย่างนี้นี่เฮ้ยกู เอา skin ฮีโร่มาดีกว่า
skill C ปุ๊บฟับ ฟับ
เอ้ยเนอะเอ้ยเมื่อ
สองรัวๆสองรัวๆแล้วก็ศูนย์จุดสามห้า
ปกป้องเนซึโกะจังเอง
damage สองรัวๆ แล้วก็ ศูนย์จุดสามห้าเหรอฮึ
ดึง
ต่อมาก็คือ skill V หรือคือ uppercut แบบนี้
โยงอยู่นั่นไอ้โยงอยู่นั่นไอ้โยงอยู่นั่นไปฆ่ามัน
ปุ้งแบบนี้
มึงมึงมึงรู้ไหมว่า
แน่นอนว่า ลืมดู damage
ฉันจะปกป้องเนซึโกะจังเอง
โป้ง สี่สิบห้า damage
จำเอาไว้กูจะปกป้องเนซึโกะจัง
โอ้แดงแรงนะสี่สิบห้า damage ต่อมาคือ ulti ของเรานั่นเอง เลซอนห้า เลซอนไฟ คือตัว Z
มาแล้ว
มาลองกันฮึดโป้งแบบนี้เงี้ยปุ๊บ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 แล้วก็ต่อย
ไอ้โยง
กูจะหาดาบที่มันเหมาะกับเออทันจิโร่ก่อน
โป้ง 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 แล้วจากนั้นก็จะมีภูเขาไฟขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไม่มีฮะอ๋อต้อง legendary ใช่ไหม
มันต้องเป็นรีฟินิตเลือดต้องต่ำ
เฮ้ยดาบแล้วก็ได้อยู่นะ
โอเคแล้วก็ศัตรูต้องเลือดน้อยกว่าครึ่งแล้ว
อะไรอ่ะ
เดเฮนไงเมื่อกี้มึงเดินวนๆเดเฮน
ก็ใช้ท่า ulti ปุ้งแบบนี้แล้วก็ปุ๊บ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 
ดูมึงดู
แล้วก็
มึงดูเนี่ย
เหรอ
ปุ้ง
เหมือนปานวาลี
ปุ้งปุ้งอุ้ยมีออร่าขึ้นแล้วก็ปึ้งแบบนี้แล้วก็ภูเขาไฟระเบิด
ปานวาลีปานวาลี
ปุ๊บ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 แล้วก็ ปึ้ง โอ้โหอลังการ frame rate ตก frame rate ลบหวบแล้วก็อาริกาโตไจโร วิว
เลือกกูโดนสองคน
โอ้โห แล้วศัตรูก็จะตายนั่นเองเพราะว่าเลือดน้อย โอเคสำหรับทักก็มี แค่นี้ ต่อมาก็คือตัวอนุบิสนั่นเองนี่
ใช่อยากให้กูใจอยากให้กูเปิดหมวดใช้แท็กเหรอ
โอ้โห หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย อนุบิสก็จะมี skill แบบนี้ปุ๊บกด
ค้างหนึ่งตัวทำไมเลย
เปิด stand ขึ้นมา ปุ๊บเดี๋ยวนะนี่เปิด stand แล้วเหรอ ฮะ
ไอ้ฉันจะปกเนซึโกะจัง
อนุบิสมันเปิด stand มัน ฮะ
เปิดไม่ได้
มันเปิดอยู่แล้วเหรอ
ก็มันเป็นดาบ
ไม่ไม่ไม่แอดมันจะชอบเราออกมา
เออก็มันเป็นดาบอะเนาะ
ถ้ามันเปิดมาเป็นตัวไอ้นั่นไงตัวไอ้ตัว
<laughs> ไม่นึกว่ามันจะชักดาบออกมาเหมือน วาย บี เอ ไง
อ๋อเหมือนแบบนี้
มา skill แรก คลิก
นี่ก็จะเอาไว้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วก็ปุ้ง
นี่ก็จะเทียบไว้บี
อย่าง มีสาม damage แล้วก็ครั้งสุดท้ายสิบ damage ต่อมาก็คือตัว E ตัว E เฮ้ย
จีเนียส
อะไรวะเนี่ย โอ้ย
จีเนียส
คิกดัมมี่คิกดัมมี่
ต่อมาคือตัว E
อย่าทำผมเลยครับ
ปุ๊บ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 แบบนี้ โอ้โหโอ้
อีรู้เปล่าว่า
ศูนย์ห้า damage แล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเตา
อีรู้เปล่าว่า เปล่าว่าอีรู้เปล่าว่ากูจะทำอะไร
หมดกูรู้
ต่อมา skill X
กูจะปกกูจะปกป้องเนซึโกะจัง
spin ฮะ spin เหรอ
แล้วก็อย่าหาทำด้วย
ปุ๊บปุ๊บแบบนี้ อย่าลืม skill R
กูจะปกป้องเนซึโกะจัง
เอา skill R R ป่งอุ้ย อุ้ย อุ้ยหล่อ
ขอโทษเซม
เฮ้ยเดี๋ยว
skill R ก็คือจะพุ่งถอยหลังมาแบบนี้ แล้วก็ฟันโอ้
รู้ป่าว ต่อไปที่กูจะทำคืออะไร
โอ้
นี่เลย
อนุบิสโกง โกงกันเนี่ย ต่อมาก็คือ skill X สามารถกดค้างหรือว่ากดทีเดียวก็ได้
อย่านะ
อันนี้คือกดทีเดียวก็จะแค่นี้
ผม
แบบนี้ก็คือถ้ากดค้างมันก็จะหมุน spin ไล่ราวแบบนี้ เอ้า ไม่ได้
ชิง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 
ช่างมันเถอะ ต่อมาคือ skill C ก็คือพุ่งไปแบบนี้แล้วก็ฟันฉับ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 
ป้องเนซึโกะจัง
รู้รู้โชคชะตาใช่ไหมว่าเองจะ
ถึงปาก
เปิดก่อนเนาะ ได้
ปกป้องเนซึโกะจัง
ต่อมาคือตัว V ก็คืออะไรเนี่ย อ๋อ skill สกลับ
เขาที่
ถ้าถ้าถ้ามี ถ้าถ้าเจอคนอื่นได้มันจะเพิ่ม damage ตัวเองเอาเลยวะ
มาโจมตีมาเลยโจมตีมาเลย
บอกไม่เปิดให้เอา
เอาเลยไม่ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด เออ อู้อะไรเนี่ย
นี่ไงมันจะเพิ่ม damage แล้วนี่หรอ
อู้ อุ้ยแถม cooldown cooldown เร็วด้วยเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้หนึ่งใช่ป่ะมันมีสองป่ะมาเลยมาเลย ปุ้งแบบนี้อุ้ยมีสอง
มีแรง
อ๋อคือถ้าโดนมันเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วมันมีจุดสิ้นสุดป่ะ อุ้ยอุ้ยจากศูนย์จุดไม่ดิเออ
แรงขึ้นไหม โอ้
มาสามสามลองสามดูปึ๊บ คือโป้งสามโอ้โหสามเริ่มขึ้นแล้ว
เออขอขอด้วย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 ด้วยคนขอด้วยคนขอด้วยคนขอด้วยคน
เอา
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้าโหอีไม่มีขุดอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเปิด นี่หนึ่งกับมันอยู่
มาโจมตีมา ปอบ
จริง
อืมสี่มีไหม อุ้ยมีมีเอ้ยถึงแค่สามอ๋อสูงสุดสาม
ไอ้เฮียโอมันยืนในกายอยู่
มา มามาตีมา
ได้มันด้วยไอ้ไอ้เฮียโอมันนึก เปิดให้ละ
เอื้อ เอ้ยแต่ว่ามุมมุมมองของคนที่โดนโจมตีมันไม่เห็นอนุบิสขึ้นนะ
ไปละ
ก้าหนีมารับเมียว
โอเคต่อมาก็คือ skill ulti นั่นเอง ปึ๊บ อุ้ยโอ้เซนิสึ แค่
อยู่นี่นี่
ซึ่งหลอดเลย
แค่เนี้ย <laughs> แค่เนี้ย แค่นี้จริงดิ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
ไอ้โยกงงงง
เครียดเลย ulti มีแค่นี้
โอ้ขอตายดีกว่า
เฮ้ย กูเจ็บนะเว้ย
เฉาะ มาต่อมาเรามาเข้าสู่โหมด พี วี พี กันเถอะ
อันนี้พลังอะไรกัน
ฟออฟีฟอเจอกันตรงกลาง
เจมด้วยเจมด้วย
ฟีฟอเจอกันตรงกลางฟีฟอ
Free for all ไง Free for all
อ๋อได้พี่ก็ออกโอเค เดี๋ยว พี่ก็ออก ไอโอ อีนะ ตรงก่อนเลย
เพื่อ
อุ้ยอนุบิสโหดมากเลยนะเนี่ยยังโหดเลย
โหตอนกูเล่นน้อย
ไม่ไม่ไม่มันโหดอยู่แล้วคือเด็กเขาเห็นเลือดลดรัวๆเลยแอะคือ
ก็เขาเลือดน้อย
เพื่อ
ไอ้เหี้ยมอนมัน
พุ่งอะไรกัน
เฮ้ยทำไมพวกเองกดได้ทำไมของเขากดสปินไม่ได้ เอาได้แล้ว อ๋อคือมันต้องโดนมันถึง
มันพีพีกันเลยใช่ไหม
มันต้องกดค้างต้องกดค้าง
เอาเลยเอาเลยใครใครอยากทำอะไรเอาเลย
พีพี ใช่ไหม
ไม่มาลุมยี่
เฮ้ยไม่มี cooldown ด้วยเหรอโอ้โหดีจริงๆเลือดให้หมดทุกคนเลย
ใช่ <laughs> มันและมันและอย่างนี้
เกิน
ดูเลือดได้หมดทุกคนเลย อุ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ดูเลือดน้อย
เอื้อ
น้องไอ้ใช่ไอ้นั่น
เซนิสึอ่าโดนตีทัก เขาว่าเขาน่าจะไม่รอด เพื่อ Legendary Finish
โอ้นี่หมุนมาแต่ไกลเลย
โป้ง คือ
ไม่ได้ ต้องใช้ปานพึงละต้องใช้ปานปานตะวัน
ตายเลยทีเดียว
ตะวัน เออ โอ้ย
ดือดือดือ
ไปก่อนแล้ว
ดือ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 
อ๋อเอากูโดนอีกเลย
ไอโอ ไอโอเคไอโอเค
อุ้ย ช็อป
มีดาว มีดาวให้หมดทุกคนเลย
โป่ง
มันดิ
เด็กมันเขี้ยว
ปิน
เดี๋ยวโอ๊คคือใครอ่ะ
โอ้ยบล็อกได้ เฉาะเฉาะ
เชี่ยมาจาก
แอดโอ๊คคือใครแอดเพื่อนแอดเหรอ
ใช่แล้ว
ไปเลย
เออ โดนดีกูอีก
เฮ้ยไม่โดนหรอกนะ เฮ้ย บล็อกได้นะจ๊ะเฉาะ รู้จักเปล่า เซนิสึ
โอ้มาจากไหนไอ้เชี่ยกูโดนตุ๋ย
ไอโอมันอยู่นี่อ๋อไอโอมันรอตัวอีก
ได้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 อีอีได้อีได้
เฮ้ยอุ้ยหัวขาด
สี่สิบนี่
อืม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 
มันมีคนใช้อันตีแบบ
โอ้ย
มันมีคนใช้อัน
เอื้อ
ดูเลือดหน่อย
เอื้อโหเจ๋แล้ว
โอ้ยใครไอ้เหี้ยนั่น
อุ้ย
เฮ้ยบ้าน่ะเป็นไปได้ไงกัน
โคตรเกลียดเลยอ่ะ
เฉาะเข้าให้
อุ้ย ไม่นะแอด แอดทำแบบนี้ไม่ได้
เอื้อ
โอ้ย
เจ้ย
แม่งลุมกันไล่สัส
ทำแบบนี้ไม่ได้แอด
ไอโอไม่เห็นกูเลย
ไม่รู้กูชนใคร
ไอโอไม่เห็นกูเล่นน้อยไม่เอากูก่อนเลยสัตว์
โอ้
เอื้อ
ยเ
เรียบร้อย
เออ
โดนไม่ได้สิเมื่อกี้
ลาก่อนฮือ
เออ
โอ้ยอนุบิสโกงกว่าทักอีกมั้งเนี่ย
ทำไมนะแอด
ทำไมถึง
บอกไม่ได้เหรอ
มากมดขอบคุณมาก thank you
โอ้เด้ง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 
เคาน์เตอร์นี่เดินเข้าไปเคาน์เตอร์
โอ้ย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 
เฮ้ยบล็อกแล้วนี่บล็อกไม่ได้เหรอท่าเนี้ย
ไม่ใช่
ตายเหรอ
ดูดเลือดหน่อย ดูดเลือดดูดดูดดูดไม่ได้ ไปดูดไม่ได้วะ
ไม่กูจะเอากูจะเอาเฮียโอ๊คเนี่ยประเด็นคือกูจะเอาเอ้ามันไม่หันไปทางอื่นนะ
เอา
ไป
บินไปแล้ว
ไม่ยั้งเลย
เอาโอ๊กดีกว่าสวัสดีโอ๊กปุ๊บไม่ไม่โดน
โอ้แม่งสัตว์จริงจังเลยเหี้ย
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ยอ๋อโดนโอ
ไอ้ไอ้ไอ้เขาเขาเขารู้สึกว่าไอ้ใช้อันติถี่เกิน
้
รีบรีด
ไปอ่ะ ที่
รีบ
ตายเลยตายไล่ทีละคนเลยแอด
เอื้อ
นั่นนะมาใช้อันติถี่เกินต้องฆ่ามันทิ้งก่อนได้คนฆ่าแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไหนวะ
กูจะฆ่า
โอเคมาสำหรับการรีวิวก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย
ฆ่าไอ้กินเกลือดิ
บ๊ายบาย
แล้วมันก็มาลง มันมาลง
มันผมไม่คูลดาวน์ไงก็เลยนะ
โคตรมันเลย
เออ ปานวาลี